สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับครูโน้ตอีกแล้วนะคะต้องตอบข้อไหนเข้าท่าสุดดูซิ Which one makes more sense นะคะ Which one make more sense ก็คือ Are you alright นะคะ Are you alright ก็คืออะไร คุณโอเคไหมเนี่ย คุณเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ Are you alright เพราะว่าอันนี้ถ้าถาม how do you do ต้องตอบ how do you do นะ ซึ่งมันไม่ใช่การถามแบบเป็นห่วงใยอะมันเป็นเหมือนการถามแบบ how are you อะไรเงี้ย เหมือนเป็นการถามสารทุกข์สุขดิบทั่วไป แต่อันนี้คือเราเปิดเรื่องมาคือเราทักเขาแล้วว่าเขาดูซีดมากเลยอะไรเงี้ยเขาดูอาจจะหน้าซีดนะในที่นี้ก็คือแบบทำไมหน้าคุณซีดมากเลยประมาณนี้นั่นเองนะ อันอื่นก็ดูไม่เข้าท่าค่ะเขาเรียกว่าอะไร Do you feel lonely คือคุณดูเหงาอะไรเงี้ย คุณรู้สึกเหงาไหม ก็ดูไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับความซีดนะคะ คุณกำลังทำอะไรก็ไม่เกี่ยวกับความซีดเช่นกันค่ะ โอเค ต่อไปข้อ 2 จ้า ข้อนี้ค่ะ เมื่อกี้ต่อจากต่อเนื่องกันนะ พอเขาถามว่า are you alright ใช่ป่ะ B ก็เลยตอบว่า I have a very bad headache and a high fever นะคะ I have เรามีอาการอย่างไรเนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้กับ verb to have ส่วนใหญ่จะใช้กับ verb to have นะ I have a headache แต่ในที่นี้ก็คือเขาขยาย headache เข้าไปอีก headache คือปวดหัว คืออาการปวดหัวนั่นเอง I have a headache แต่ถ้าเราบอกว่ามันปวดหัวแบบแย่มากเลย ปวดหัวมากเลยก็บอก I have a very bad headache นะคะ อันนี้ก็คือเขามาขยายนั่นเองอ่ะถึงจะง่ายแต่ก็มีความรู้บางอย่างที่เราก็แบบไม่เคยรู้เหมือนกันใช่ไหมการเรียงประโยคการอะไรนะคะ เราลองไปทบทวนดูนะคะ แล้วก็ไปเทียบดูกับ structure ที่เราเคยเรียนว่า เอ๊ะเขาใช้ตรงกับที่เราเรียนมาไหมนะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็การใช้ขึ้นต้นลงท้าย การเรียก Mr. Mrs. การลงวันที่นะคะการลงชื่ออะไรพวกนี้ในการเขียนอีเมลเนี่ยเขาใช้กันแบบไหนบ้าง แบบอเมริกันก็แบบหนึ่งนะคะ อังกฤษก็แบบหนึ่ง แล้วก็เนื้อความจดหมาย การใช้ประโยค การใช้ tense นะคะ ก็ไปเรียนดูนะคะ ใช้ให้ถูก อะไรเกิดขึ้นแล้วก็อย่าลืมว่าเป็น verb ช่องที่ 2 นะ อะไรยังดำเนินอยู่ แม้จะจบไปแล้วและยังมี consequence อยู่ ยังมีผลตามมาอยู่ ก็ใช้เป็น present perfect ก็ได้เหมือนกัน อะไรที่เป็นอนาคตก็อย่าลืมเติมความ future เข้าไปให้เขาด้วยนะคะ โอเคค่ะ เราเรียนสรุปตะลุยโจทย์อะไรกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็มีอนาคตที่สดใสในการเรียนภาษาอังกฤษต่อไปนะคะ สู้ๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายค่ะ